ฮัลโหล กล่องจุ่มอีกแล้วจ้ะ <laughs> กล่องจุ่มเขาอีกแล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะ เราไม่ได้ใช้เวลานะคะ เวลาเรียนมาเล่นนะคะ เราใช้เวลาใกล้จะเลิกเรียนมาเล่น ปกติจะเป็นเวลาที่เด็กน้อยหอยสังจะออกไปออกกำลังกายนะคะ แต่
นี่ครู
กระเช้าเย้าแย่นั่นแหละ อยากให้คุณครูตัดกล่องจุ่มให้หน่อย
ให้ดูก่อนนี่
นะคะ อ่ะ เราก็เลยจัดให้หลังจากที่ไม่มีเวลาให้เบบี้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ เอ้ย สัปดาห์ที่แล้ว ใครจะถือให้ teacher อ่ะ
นานมาก
ถือได้
ไม่เอา ไม่เอา
เอาอันไหนก่อนเนาะ
เอาของหายก่อน
อันนี้ของไทยก่อน
บอกเลยว่าชอบอันนี้เพราะว่ามีทั้ง
ป่ามือ
ปลากับเต่ากับปลาดาว
กับหอย
นะคะ สุ่มปลาหมึกและกระแมงกระพุนหัวกระสุนนะไม่ใช่เนาะอ่ะ นี่เขาเจ้าของค่ะ คุณไฮไฮ
หาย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 
เอาล้อเล่นนะคะอ่ะบังไหม
พี่ว่า ไม่บัง
ไม่บัง
รวม กัน
เข้ามาตรงนี้เร็ว
เลยค่ะ
ไม่บัง
เลือกรวมกันเลยค่ะ
ไม่บังเด้อ มิวเห็นไหม ไม่บัง เอาไม่บัง อ่าสุดหล่อที่เธอเหลียวนะคะ
เอาเอา
โอ้
อุ้ย อุ้ยออกการก็ไปดูน้องสิงั้นน่ะ
ไปก็ได้ครับ
ไปดูใคร
เอาฉีกยังไง
ต้องอ่าน
ต้องอ้าเอานะคะ ต้องอ้าออก พี่บาสอย่าไปกวนน้องนะ
อย่าเข้ามา
ฉีกเล็บฉีกแรงๆได้ใช่ไหม อาชู
ว้าวมีอีกถุงหนึ่ง
อ่า มีสอง อันนี้คืออะไรทะเล
น้ำ
น้ำนะคะอืม อืมอืม
เฮ้ยยังไม่เห็นนี่
อืมอืมอืม น้ำทะเลเสร็จแล้วก็อะไรเอ่ยที่คุณครูอยากได้นะคะ
อุ้ย
อุ้ยใช่ได้เซตไหนอ่ะ
เซตที่หนึ่งค่ะ
เซตที่หนึ่งนะคะครูอ้อยครูอ้อยเอาเซตไหน
แจงถุงเท้าใหม่ คุณครูไอเอา
เซตที่สองนะคะ ได้เซตที่หนึ่งนะคะ ก็สวยเหมือนกัน แต่คุณครูชอบเพราะเขามีเต่ามีปลาแล้วก็มีปลาดาวเอาทำมาใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ คนที่สองใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ
มีมิว
มิวมิวต้องสุ่มสีก่อนใช่ไหม สีเขียวไม่ วันนี้คุณครูเล็งเลย ชี้เป้าล็อกเป้าเลยค่ะ สีเขียว
จะมีสองอันนะคะ มีสองชิ้น
มีสองชิ้น
แป๊บเดียวเอง
ปลาสุ่มเหมือนกัน มีแมงกะพรุนอะไร มองกะพอ ปอแปปลาปลา อักษรย่อนะคะ
แต่แต่ว่าแต่ว่าครูแจงสลับตรงนี้ไม่ได้
นี่ ของคุณ
มีการ์ดด้วยค่ะคุณค่ะ
เอาอันไหนก่อนคะ
เอ อ
ต้องทำอันไหนก่อน
หาย แป๊บเดียวครูแจงได้สิบสองแล้ว
เอาอะไรเอ่ยก่อนใช่ไหม
แต่แต่ว่าครูแจงสลับตรงนี้ไม่ได้
เอาเบาๆลูกเบา เปิดการ์ดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ครูไม่ต้องเปิดครูก็เห็นสีแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ หรอ
สีส้ม
อ๋อก็อยากลุ้นเนาะไอ้ย้อยจน
โยยโยย
ขมิ้นแตก
ฮะ
สีส้ม
สีส้มคือ
นะคะ ปลาส้มไหมนะคะแล้วก็แมงกะพรุน
หัวกระสุน
ดูเป็นสีอะไร
สีฟ้า สีน้ำเงิน
มีคนมาช่วยลุ้นอีก
สีส้ม
ทำไม่เป็นแต่อาศัยลุ้นใช่ไหมรีวิว
ใช่ ทำไม่เป็น
สีฟ้าสีฟ้ามาดูนะคะอันไหนก่อน
แมงกะพรุน
ปลาก่อนนะ
แมงกะพรุนปีกนางฟ้า
อยากกินแมงกะพรุนหัวกระสุนเนาะ
แย่
มมีเงินสื่อเล็กหน่อยไปดู YouTube ครูก็มีแต่กดข้ามโฆษณาเงิน
หนูไม่ได้กดข้ามค่ะ
เงินเลยไหม เอ๊ได้ปลาตีต้ม
โอ้ย
นะคะแล้วก็ได้แมงกะพรุนตีอะไรเนี่ยมีกรรไกรให้เขาเขามีกรรไกรลูกแล้ววาดกรรไกรให้ด้วยนะเนี่ย
ครูครับ อันนี้อันนี้คือ
ทำไมมันแปลกๆแล้วมิว
อันนี้คือปลาไม่ได้กินข้าวมันละ
ปลาไม่ได้กินค่ะ
มันนานแสนนาน
เออว่ะเออแมงกะพรุนกับปลาปลาน่ารักอ่ะปลากับหางกับหัวเกือบเท่ากันเลยค่ะใช่ปลากัดไหมไม่ใช่อันนี้แมงกะพรุนนะคะมีอะไรอีกไหม
ปลาแห้งครับ ไอ้
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีขอบคุณเด็กๆที่ทำมาให้คุณครูคุณครูเก็บเก็บไว้นะคุณครูไม่ได้เอาทิ้งคุณครูเอากลับบ้านนะคะ
เออ
เอา bye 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 เอากันมา bye bye
บาย
เอา bye bye อ่ะโอ้จกตาไหนเห็นอ้วนยัง
ไฮ
เออนี่ เอฟซี
ไฮ
ทั้งหลายแหละ
ไฮ
เอฟ ซี ทั้งหลายแหละ
ผมกดติดตามกด
กดติดตามและกดกระดิ่งและอย่ากดข้ามโฆษณาครูลูกระวีจวดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไฮ ครูครับ